สวัสดีครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือรายการ
บุญมา
ครับ
GNgamer Studio นะผมและวันนี้อยู่ผมกับนายใน GNgamer นะฮะและวันนี้ก็มาอยู่กับ GNgamer Survival Game
แล้วก็อยู่กับบุญมา
เฮ้ย
นะแล้วก็อยู่กับเกม Minecraft นะฮะ
ไม่เกี่ยว
แล้วก็ตังเขาก็จะสร้างฐานยูริของเขาต่อไปนะ
ครับ
อาจิเมะมาจิเตะ
พอเขาสร้างเสร็จผมก็จะส่ง engineer วิ่งเข้าไป ดังรูปนี่นะ
<laughs> มึงทำอะไรด่ากูไม่ได้หรอก
อืม
โอเคครับผมแล้วก็มาอยู่กับ
ฮะ
GNgamer Survival Game ใน EP ที่ 54 กันแล้วนะครับผม หลังจากที่ถ่ายกันมานานนะฮะ
ห้า อ๋อ อืม
โอเคบ้านผมก็เป็นหลังกับเขาสักทีนะฮะ
กำลังจะบอก53
น่าภูมิใจมากเลยนะครับ
อืม ภูมิใจมากแล้วก่อนหน้านี้เรียกเป็นอะไร
ฮะ เขาเรียก
<laughs> ก่อนหน้านี้เป็นอะไรครับ
ไม่ทราบครับ
เป็นกระต๊อบ
เป็น
แปะอะไรดีวะ
แล้วใครมาแปะอะไรไว้ตรงนี้วะ
ฮะ แต่อะไร
เนี่ย กลางบ้านเลย
อะไรวะอ๋อก็หินไงจะสงสัยทำไม
กูถามว่าใครแปะไอ้สัตว์ไม่ได้ถามว่ามันคือเหี้ยอะไร
อ๋อไม่มันไม่ใช่หินธรรมดานะมันคือสแลบ มุกเฮ้ยเฮียแม่งเงียบว่ะ
แสดงว่าหาเว้ยมึงทำถูกแล้วทำดีแล้วทำต่อไป
ตรงไหนวะ
น่ากลัวมาก
ไอ้เหี้ยแม่ง
คุณเป็นคนหัวเราะน่ากลัวที่สุดเลย
มึงอย่ามาหัวเราะอย่างนี้ตอนกูอยู่คนเดียวนะ
แบบเล่น
เวลาคุยกันมึงหัวเราะไปแต่ถ้าเกิดอยู่เงียบๆแล้วมึงหัวเราะขึ้นมานี่กูกลัวตายห่าเลย
เดี๋ยว แบบสมมติปิด TS ละเออเปิดแต่เฟซไงแล้วก็มีเสียงแว่วๆขึ้นมา
<laughs> ลาก่อนปิดคอมนอนแม่ง
ปิดคอมนอน
ขนลุกเลย
ปิดคอมนอน It's time to sleep It's time to sleep เลยนะ
เออเห็นผมเล่นมุกเยอะๆที่จริงผมมีอารมณ์ขันนะครับเอยเอกเอ
ครับ มึงไปอยู่เลย เกือบตามไม่ทันเลย
อืม
เกือบตามไม่ทันเลยวิ่งไวเกินไป
เกือบวิ่งตามไม่ทันเนี่ย
<laughs>
นี่สวยครับ
สวยเหี้ยเลย เอา
ปักเพิ่มให้ ปักเพิ่มให้
เอออยากขุด
อย่าแซ
เปิดมาติ
ไว
่
ดหน้า
ๆทำไงให้มันขุดไวๆวะ
เปิดมาตำหน้า
เปลี่ยนนี่เป็นกระจกก็โอนะ
อ้าว ครับ
ครับโอครับโอ
ครับ
โอ้ 18824
โอเคเลยอะนะ <laughs> โอ 1824 ครับ
ผมนี่โอโล่เลย
โอ18824 นี่
ใช่ อย่าขวางทางเข้าบ้านเราสิ
มาเสร็จแล้ว
โอ้ my god
โอ้ my god
โอ้ my พระพุทธเจ้า
โอ้ยเฮีย อยู่ดีไม่ว่าดีอะมึงอะ
ไม่ก็มันมีโอ้ my god ไง มันก็ต้องมีโอ้
เออ
my
อยู่ดีไม่ว่าดีหาเรื่องขึ้นจอเขียวอะมึงอะ
เปิดมาก็เราจะทำ
เรื่องนี้พอยุทธบอกจะไม่ยุ่งนะ
ชิบหาย เฮ้ยเอาหูยวางผิดเจริญเลยเสียฟรีบล็อกหนึ่ง
ทุเรศทุก เรื่องนี้ได้ข่าวว่าทุเรศทุกฉาก
อ้าวก็ถูกแล้วนี่หว่า
ทุเรศทุกจาก
เราก็อย่าไปเล่นมุกแบบนี้เลยนะฮะกันไอเนมจอเขียว
ถามหน่อยว่าใครเล่นนะไม่ถึงมึงคนเดียวเลย
ครับ
เออ
ฮ่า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 
มีดีทุกอย่างยกเว้นสมอง
เอ๊ะเอ๊ะดูในแชทดิแม่งไกลพิมพ์แต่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 
อ๋อมันจะทำ music อะไรอย่างงี้ป่ะ อะไรแต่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 มึงอะ
แตดไง แตดแตดไง
แต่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 
แต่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 
แต่แต่
แต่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 
แต่
แต่แต่ไม่ใช่
มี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 
หมูดึงหน่อยดิ หมูดึงหน่อย
ฮะดึงไงดึงยังไงวะชัก
ดึงไปหน่อย
อ่ะ
เยอร์
PPA เฮีย
เฮี
อ๋อ
ย
เฟล
ตกหลังคาบ้านตาย
เขาผู้นั้น
Good job man
กูลืมเลยชื่อยิมชื่อว่าอะไรวะ
B1 แล้วก็แท็บ
กูแค่ทำชั้นบนแล้วก็เดินถอยหลังแค่นั้นเอง
เสร็จแล้วพี่บ้าน
เขาเกิดปรากฏการณ์ <laughs> สิงโตทาง
สิงโตตกหลังคา ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
สิงโตตกหลังคาไฮยาหมอง
20 กล่องก็ไม่หาย
20 กล่องก็ไม่หา
20กล่องก็ไม่หาย
เอาไอ้เฮียเราไอเทม
ใครไม่รู้จัก
เออออกมาละ ใส่อะไรดีวะ ใส่ ไอ้เหี้ย ใส่รูปภาพไม่ได้ใส่แม่งอย่างเงี้ย เดี๋ยวแม่งโดนเขี่ยแหลกนะไอ้เหี้ย
รูปภาพสวยจังเลย โอ้เนมรูปสวยนะ
โอ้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 ดินดินดิน
แม่ รูปนี้เป็นไฟล์อยากทราบว่าคุณเอารูปไฟล์ PNG มาแปะหรือเปล่าครับแม่
แน่นอน
<laughs> ไร้ background
ปืน .jpg
เออเรายังไม่ได้ทำกล่องเก็บไม้นะแล้วกล่องเก็บไม้อยู่ไหน
เยมต่ออะไรม่วงๆวะ
กล่องเก็บดินอันนี้ก็เอาเป็นกล่องเก็บไม้เลยละกันนะ
อ๋อ คือดาบ
อ๋อเป็นดาบต่อนึกว่าต่อ
แบบเกย์
นึกว่าจะตอบต่ออะไรม่วงๆ
เหี้ยตัง
อ้าว
ผลหมด
สมน้ำ
อืม อ่า งอ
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 ในหมูคำเซ
แฮ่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 ฮ่าฮ่าฮ่าโฮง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 
นั่นขำแล้ววะน่ะ
ไม่บอกกูนึกว่าสวนสัตว์เปิด
เอาเฮ้ยเมื่อกี้เสียงใครเป็นอะไรวะ
อ้าว
เมื่อกี้กูไดีเป็น
ไอเลื่อนกูเห็นทุกคนยืนนิ่ง
ฮะ
อ๋อ ยืนแค่ตรงนี้เห็นหมูกับ INT Gamer ยืนนิ่งกูก็รู้ว่า AI เลื่อน
กูเช็คเฟซเข้าใจไหม
เดี๋ยวนี้ตังเขามีผู้ชายในเฟซแล้วนะผู้ชายในฝันนะ
จริงแล้วครับ <laughs> ทำไมเป็นผู้ชายวะ
เอ้ย แล้วนี่แบ็ควิงจะทำอะไรอะครับ
ดาบ
ดาบ
เสียก
ดอก
เนี่ยอุตส่าห์เอาขนแกะ
โกดบ้ามึงนี่เป็นอะไรวะ
โอ้โห
โกดแม่งอุ้ยอุ้ยเฮียแม่งเสียว
แต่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 
เสียว
เดี๋ยว
เสียว
เสียวเลยโอ้เสียว
โอ้เสียว
เสียว
<laughs>
ไม่เสียงที่มึงกับเสียงที่กูได้ยินมันคนละเสียงกันหมูแม่จะไม่พูด
โอเคครับ แมวไม่พูด
แมวแมวไม่พูดไม่พูดเลย
ไม่ไม่ไม่
ฮะอะไร
เฮ้ย
ผมหมายถึงไม่
โอ้ยกูนึกว่าอะไร
อ๋อกูได้ยินเป็น
สเต็กเดินได้เฮียเป็นคนโดนไหม
นี่เป็นไรครับ
เต๊กเดินได้
อ๋ออ๋อเอาแบบมีเดียมแร
ใช่ใช่ใช่
มันเป็นไอเทมขยะนี่หว่าเราต้อง สร้างกล่องเพิ่มครับ
ตั้งตั้ง
แหมครับ
ตั้ง กูได้บ้านละอย่ามายุ่งกับกู
<laughs> นั่นคือท่อระบายน้ำบ้านกู
<laughs> ท่อระบายน้ำ
จะดังนั้นกูไม่ว่าหรอกนะ ทำไปงั้นแหละไม่มีอะไรหรอก
ปักไฟซะหน่อย เทน้ำให้หน่อยเซมเทน้ำให้มัน
เดี๋ยวฉันจะเทจากข้างในนะนายเตรียมรับดีๆแล้วกัน
รับด้วยนะต้องรับด้วยนะ
ครับ
รับน้ำ
ครับ
รับนะ
นะ
ครับรับไม่ได้
รับนะ บอกกับยิมมี่
ใช่ใช่ใส่มันมาใส่มันเต็มที่เลยเหมือนเครื่องเต็มที่
แต่ละดาบ
อ๋อดาบเกย์ใช่ไหมครับสีม่วง
เฮ้ยสีน้ำเงินเว้ยมันตาบอดสีอะ
กูไปเปลี่ยน resource pack หรือเปล่าทำไมกูเห็นสีน้ำเงินเป็นสีม่วง
ทำไมวะกูใช้ default แล้วนะ
สีม่วงอะถูกแล้วเองสิ เอ้ย
ไม่ใช่อะไรเว้ย
โอ้
ขนแกะน้ำเงินกู
ย my name is
หมด
คุณเป็นไอ้มึงดูในแชทที่ไอ้พิซซ่าเฮดคุณเป็นอะไรคำว่าแตดครับ
Tsunami
พิซซ่าเห็ด
เห็ด
มีพิซซ่าหน้าอื่นไหมครับ
พิซซ่าหอย
ฮาวายเอียน
พิซซ่าตา
พิซซ่านิวัฒน์
เปปเปอโรนี่ก็มีอร่อยอร่อยชอบ
นิวัฒน์จำกัดมหาชน
สนุกกันนะครับเนี่ย
มาก
สนุกรายการจะไม่ใช่ของเนมละจะเป็นของคนอื่นแทนละ
สนุก สนุกจังเลย
รู้สึกว่าช่วงนี้เนมพูดน้อย
กูเหนื่อยครับกูก็ขอหุบปากบ้างวะเออ
ก็ขอ shut the fuck up
กูจะ ตลอดเวลาเฮียคอหอยเต้นระบำพอดีครับ
ขี้หูเต้นแรปครับ
ที่หูรับ
คอหอยเต้นระบำ
คอหอย คอหอยเต้นนี่แบบดึมดีดึมดีดึม
เดี๋ยวพอพูดเยอะๆเดี๋ยวก็ขี้หูเต้นบีบอยกันตามกันนะฮะ
เสร็จแล้วบ้านนายเสร็จแล้ว
ไหน
ไหน
บ้านไหนเสร็จแล้วเหรอ
ไหน
บ้านพี่ก็คงจะเสร็จแล้วมั้งคงจะ นี
มั้ง
่ บ้าน เห็นไหมกูเห็นเนี่ยบ้านไอ้ยังเรียกว่าบ้านเลยตัง
แล้ว
แล้วบ้านกูไม่เรียกบ้านเหรอบ้านกูเรียกอะไรวะ
เรียกว่าเป็นฐานยูริ ฐานแม่เลดอเลิร์ต
เดี๋ยวมึงดูกูจะสร้าง
เดี๋ยวกูจะส่งรัสเซียเข้าไป
แจ้
ไม่ กูจะผลิตทหารแม่ง
เฮ้ย เฮ้ยแจ้มาตรงนี้
Engineering จะพิง GNgamer โฮม
เฮ้ยกูมีท่อระบายน้ำอยู่ข้างล่าง
ไหน
นี่
สนใจอยากไปดมไหมครับ
เยสมีท่อระบายน้ำด้วยเฮีย
ใช่แล้วแหละ
โอ้ยท่อนี่เดินเข้าไปยากเนาะ
แล้วจะเดินเข้าไปทำไมวะน้ำมันไหลออกมาไอ้สัส
ก็กูอยากรู้ไงว่ามันมีอะไร
เดินไปก็ไม่มีตูดอะไรหรอกครับกูทำ
อ๋อ
ไม่มีตูด
เป็นตันๆไว้งั้นแหละ
ตูด
เป็นหลุมดักควาย <laughs> obsidian ปักไว้
กูคือสิงโต ไม่ใช่ควาย
ลาก่อนสิงโตสีชมพู
เนม เนมเนม เนมเวลา
เฮ้ยใครบินวะ อ๋อไอ้ยิม
เนม เวลาเราหิวเราต้องทำยังไงรู้ไหม
ทำไงครับ
นี่เราต้องทำเงี้ย
กินข้าวไงจะได้หายหิว
<laughs> เราต้องทำเงี้ย
กำ
ใครมันเอา obsidian มาปักวะกูตีไม่ได้ไง
อ้าวลื่นปื๊ด
ไม่ลื่นนะก็ปกติ
เฮ้ยผมว่าตรงนี้น่าจะเอาไอ้นี่มาวางน่าจะสวยกว่า
น่าจะสวยกว่า
จุดไฟทำไมมันแหลก
อ่า
ใครมาสลับเตียงไงเนี่ย
งั้นจะอยู่แบบดึกดำบรรพ์ มืด
อยู่แบบดึกดำบรรพ์ ดึกดำบรรพ์เขาคุยภาษาอะไรกันนะครับคุณลองสาธิตมาดิครับ อู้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 ดูดู
ๆนั่นแหละครับแสดงว่าคุณเคยไปอยู่มาแล้วใช่ไหม
อู้ ตุกุยตุกุตุกุยตุกุ
ตระกูลซินซินมาอยู่นี่แย่แย่
ปุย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 
เย่เย่บุญมา
เย่เย่ปุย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 
เป็นหลุยปุยปุย
ปั๊บปุยปุยปุย
เมยเขาไม่ได้ดูนะครับน่าสงสารเมยเขามาก
ผมนี่ฟรีอย่างแรง
โอ้ What the fuck are you doing God ไอ้ใส่กางเกงสายยัน กางเกงไม่ลอยขึ้นไปข้างบน เฮ้ยใครมีหนังสือบ้างวะตู้หนังสืออะ
ไม่มีครับ
ไม่ให้
ผมอยากได้ตู้หนังสือสี่มุม
บ้าน
<laughs> แทนที่ตอบแทนที่จะตอบไม่มีไม่ให้
อะครับ เนี่ยผมอยากได้ตู้หนังสือสี่มุมมาวางไว้สี่ช่องตรงเนี้ยครับ
อ๋อ เป็นสี่มุมมองบ้าน NPC มีครับ
เออ
แต่โดนโดแล้วว่ะรู้สึก
ไปหมดแล้ว
โด
โดนโด
เฮ้ย
ตั้งแต่ตอน
แล้วโดนโดแล้ว
ไคโดไปขอสักสี่เล่มดิ
แรกๆนี่เนมตู้หนังสืออยู่ในบ้านเซมาทุบเอา
โอ้ยของกูไอ้สัตว์
อยากได้ครับ บ้านเซมอยู่ไหนวะ
อยากได้ไปซื้อเอา
ขายต่อ50 ถุง
อยู่นี่ไอ้นี่เป็นกระจก
52
<laughs> ตู้หนังสือ50
เอาเอา
นุบ
อยู่ดีๆไม่ก็อยากกลายเป็นของกินนี่ เอาไอ้
ว่าไงแบล็กวิง
นุบ
มึงจะเห็นบ้านกูไงศาสตร์เดี๋ยวปัดตบ
นี่บ้านใครอะ
บ้านปอบ
นี่ไงตู้หนังสือไอสัตว์ในตำนาน
เอ้ยดิน ตายมึงนี่ไอ้วะออฟซิเดียน
โอ้
ไป
fuck
เจ้าไม่สามารถ
นายทำอะไร
มันเอาไปเอามันเอาไป
ขุดได้หรอก
นายเอ้ย
50ทูต่อหนึ่งก้อน
ไอ้สัตว์เอาว่ะ
<laughs> พ่อมึงสิ Your father ไง
You're fighting die.
<laughs> ผมนี่งงเลย
bitch ผมนี่งงเลย
อย่าอย่า
ยิงเขาอิจฉาบ้านผมนะครับ
ใคร ใครจะโดนข่มขืนนะครับ
มึงอย่าเอาของกูไป
อย่า อย่า อย่า
ไอ้นี่บ่อยไอ้นี่บ่อย
ไอ้นี่บ่อยไอ้นี่บ่อย
อาจจะ
ไป ออฟเซียนออกไป เดี๋ยวกูแบนนะเดี๋ยวกูบอกเจมแบนแม่
มึงอิจฉา obsidian กูเหรอ
Obsidian
ง
บอกกูเลยเป็นเส้น
นั่นแหละ
ที่จริง
ใหญ่
จะเดียนหรือเดียนมันก็เหมือนกันครับ
Obsidian ว่า
Obsidian
เดียนว่า
นี่กูมี radiant
เดียนว่าออฟซี
ออฟซี เดียนว่าออฟซีคืออะไรวะ คุณพูดภาษาอะไร
ออฟซีนี่ไงตูม ไม่มีการตาย
นั่นลูกน้องผม
ออฟซีโต
เกิดขึ้น
เองครับ
spawn มีอะไรขายบ้างวะ
จะบอกให้
ไปดูหน่อย
นี่แต่ขนแกะกับ protect stone
มีต้นไม้มีไม้ขาย
โกด
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรับซื้อนะครับ
อืม
เอาที่จุดไฟมาดิ
แอปหนึ่ง
เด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 
ตูดูดูดู
ดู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 เดี๋ยวตรงกับเนื้อหาของบุคคลที่สาม
บ้านขายโทรศัพท์ของเล่นนะ
ตรงกับเนื้อหาของบุคคลที่สาม
อ่ะ
ฮะ อะไรมันเพลงฮะ
ตุ้มฮามาฮามา
มีดิน
มันเป็นเพลงโคตรเก่าเลย
เนี่ยโกดดู radiant
ไหนนี่ใช่ใช่ไหม
ดิน
ทะเล
ไม่ใช่ไหม
ก็ไม่รู้ว่ามา
เดียน
เดี๋ยวนี้โค้ชเขารู้จักเรดงเรเดียนนะฮะ
ทำไมนะ
นี่ไง radiant รู้จักไหม
เฮ้ยซอมบี้มาซอมบี้มา ซอมบี้มา
เขาเกิดการพัฒนา
ไม่ใช่เลยนะ
รักนะกะคนดีของฉัน
แน่ตังมาดู radiant ดิ เหมือนนะเว้ย
โอ้โห เหมือนศาสตร์
เหมือนสาดน้ำ
นี่แหละกูเห็นกูดูจากข้างบนนี่กูเห็นเลยเนี่ย
อย่าไป
ส่งสัญญาณบอกกันได้เลยเนี่ย
มันบุกแล้วแล้วมึงวาร์ปมันอ้าว
ร้อนดิสัตว์มึงลองเข้ามาใกล้ๆดิ
นี่กส
เข้ามาใกล้ๆแล้วเลือดลด
เข้าไปใกล้เลยเรื่อยรถ
พวกมึงบินกันได้นี่กูอิจฉานะ
มึงก็บินได้แต่มึง
ก็พิมพ์ทับ
มึงก็
ไม่รู้
ไลน์
บินได้
อ้าวเหรอแล้ว <laughs> ไม่บอกว่าให้กูสร้างบันไดฉุกเฉินตั้งหลายรอบเลยสัตว์
รู้ไหมตองเข้าไป ไม่บอกเธอ
ไม่บอกกู
ไม่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไหม
คันมือเหรอครับโกส ทุบของเขาทำไมวะ
โอ้โหไอ้แม่งมีสวอต
เฮ้ย
ระดับแรอยู่นะ
ตากูใหญ่กว่า
What
What you want made
What man
I am Nightmare แปลว่าอะไรวะ
ฮะในแม่ว่าฝันร้าย
เฮ้ย สลาม
Nightmare ว่าฝรั่ง
สลาม
ฝันร้ายฝันร้าย
เฮ้ยตุ้ม
อ๋อ
พุทตุ้ม
สลามอะครับ
หืมก็ช่างมัน
สลามอะ
ไม่ใช่
แล้วสลากล่ะ
เอ้า พูดอย่างก็ไม่เคยเจอ
ก็สลามอะ
Hey
เอ้าก็มันก็เกิดตอน
girls
คืนเป็น
I want to see you play ไอ้ดูนะเบีย
ปกติอยู่แล้วอยู่ เกิดอยู่ไบโอมนั้น
นนทีสลามอีกตัวหนึ่งสลามอีกตัวหนึ่งตัวเขียวอะ
ไม่
นั่นไม่ใช่เฮ้ยสลามนั่นน่ะสีขาเห็นไหมไอ้สลามสลาม
มัน
เฮ้ย
แล้วมันเหมือนห้องโถงเลย
นี่สลาม
นิวเทคโนโลยีโอ้ โอ้ โอ้กำลังถ่ายทอดสด creeper ขี่วัวเห็ด New Technology New Technology
ผมอยากได้
แค่โกดมาดูวิธีฆ่าซอมบี้ด้วยเรเดียนน่ะ
อุ้ย อุ้ย
ไอ้มันโดนตอดเลือด
อยากได้ของพวกนี้ครับไปตกแต่งบ้าน
นี่ไงมาดูดิ
นิดๆหน่อยๆนะฮะ เอาของมานี้มา
เดี๋ยวไม่ตาย
อุ้ย
อ้าว
เย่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 
เองอ่ะ
อยู่
อ้าว AI AI ลื่นปื๊ด AI ลื่นปื๊ด AI ลื่นปื๊ด
AI ลื่นครับช่วงนี้ลื่นจัดนะ
AI ลื่นปื๊ด
เอาละครับลื่น
ลื่นครับลื่นลื่นลื่น เอ้ย นี่ครับสปาวไปหมดแล้ว
สตาร์
สตาร์
ไม่หมายถึงไอ้ส ตาร์บาว
What the fuck is star
สปาวบาร์สตาร์บาว
จะบอกว่าวันนี้เป็น
โอ้โห
สตาร์บาร์
วัน ที่สวยงาม
สตาร์บาร์สตาร์บัค
เจ้าตรงตายซะซอมบี้ตายด้วยพลังของเรเดียน
จงตายซะไอ้ยิ้ม
ตายด้วยพลังของ Excalibur
ไอหนึ่งก็ฆ่าซอมบี้ไอหนึ่งก็จะฆ่าไอยิมนะพี่
<laughs>
ไปแค้นอะไรกันมาจากไหนครับ
จะบอกว่าวัน
เอา
เออเรเดียนต้องคุณดีด้วย
นี้เป็นวัน ของเรา
เนมครับคุณอยู่ไหนครับ
ผม
ติดให้
หาไม้เอ้ยหา
ก่อนตายครับขอซื้อไม้
อ๋อ
ครับก็ประมาณนั้นแหละ
ประมาณนั้นแหละครับนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ
นั่นแหละฮะท่านผู้ชม
<laughs> นั่นแหละฮะท่านผู้ชมฮะ
สรยุทธ์มานะฮะ
โอเค
หาไม่
เฮ้ยหลังบ้านไม่มีสนามกอล์ฟด้วยวะ
พี่นี่ หาไม่อย่างแรง
ไอเซมยาเรเดียนกู
กูเริ่มไม่พูดแล้วนะกูเริ่มเปื่อยแล้วง่วง
เฮ้ย เฮ้ยเนม creeper ตามหลัง
เรื่องของมัน
ครับถ่ายทอดสดจากมุมบนนะครับตอนนี้ AI ได้ลื่นปืนแล้วโอ้โหวาร์ปได้ตูมเลยทีเดียวนะ
เป็นที่เน็ตทูแล้วแหละครับ
<laughs>
อ่ะไม่แหลกนะ นอกจากอัพคลิป
เพราะตอนนี้แอดมินที่ใช้เน็ตทูก็แหลกเหมือนกันครับผมบอก
ไม่แหลกนะ
มันไม่ใช่เน็ตทูมันเป็นเน็ตทูปลอม
ก้นเน็ตมึงเท่าไหร่ล่ะ
อ๋อ ทูปอม ปอมทู
เน็ตไม่ใช่ทูก็เน็ต
แต่สามแต่ทู 3G ช่วงนี้มันแหลก
เน็ตฟอลก็ได้ฮะไม่ใช่เน็ตทู
อืม เน็ตฟอล
ผมอยากได้ไอ้นั่นบนหลังคาบ้านจังเลย
ไปไม่ถูกเลย
เจมส์คุณเป็นอะไรครับ เป็นอะไรครับ
เป็นคน
คุณ อ๋อ ไม่บอกนึกว่าเป็นเฮีย
ไม่ใช่มึง
นึกว่าเป็นวอร์นุส
วรนุชอ๋อ ว
เฮ้ย
โอ้
รนุชนี่
เสียงอะไร
เสียงดังฟังชัด
ใครเออ หืม
เฮ้ยนายอย่าเดินตัดหน้าเราสิเรากำลังขุดบล็อกอยู่อะนาย
ฟ้าเสียง ฟ้าผ่า
เดินตัดหน้าแล้วมันจะเริ่มขุดใหม่
ตัดหน้านี่หน้าหายนะฮะ
ใช้ลา
อืม
<laughs> ต้องหาไหมครับ
ไอ้เหี้ย อีกแล้ว
ไปอัดอั้นมาจากที่ไหนครับเนี่ย
เยสทำแบบโกดหลอกโกดมานี่หว่า
นี่ แน่นอนครับ
อะไรวะ
บ้านมันก็เหลี่ยมๆมันกลัวบ้านมึงหลอกกูอะ
ผมเป็นสี่เหลี่ยมพื้นผ้า
โอ้ยอะไรวะกูโดนอะไรวะมันเป็นลูกไฟดำๆพุ่งมาตุ้ม
เฮ้ยเหี้ยไม้ไม่พอว่ะ
อ๋อ ไอ้เนี่ยเป็นบอส creeper
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วมันมา
ไหนบอส
เฮ้ย
ทำอะไร
คิปเปอร์
เฮ้ย
ข้างบ้านตัววะ
เฮ้ยใครอยากล่าบอสบ้าง
ไหนบอสคิปเปอร์ ไหนบอสคิปเปอร์
ไม่รู้เหมือนกัน
เจอบอสซอมบี้เกาะเพชรเว้ย
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เอ้ยไม่ เอ้ยไม่รู้เหมือนกันว่ามันหายไปไหนอะ
นั่นแหละล่อมาแล้วเนี่ย
กูยังไม่เห็นตัวอะไรกูตายแล้วเนี่ย
เออช่างมันเถอะ
นี่นแหละเดี๋ยวเอาข้ามมาด้วยเรเดียนอ่ะเฮ้ยอย่าไปตีมันดิล่อมันมาดิ ตัว
อย่า
เอ้า
เรเดียน
ไปตี
ไอไปใช้ตู้แลกของได้กระดาษกลับมา
ตัวเรเดียนชูเรเดียน
ได้กระดาษกลับมาคุ้มดีไหม เสียงอะไรวะ
ใช้อะไรแลกเพชรอะ
เปล่าไอ้นี่อะไรวะมันฝรั่ง
เอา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 เออนั่น
เสียงผมสมจริงนะมันใช้ไอ resource pack เสียง
ผมไม่กล้าลง layer
สเตอริโอด้วย6ลำโพงรอบตัว
แรงสัตว์
เออ
เสียงแบบสเตอริโอฮะเอ้ยโอ้โหบอสซอมบี้น่าไปตีเลย
โรงหนังดีๆนี่เองโอ้โหบ้านกูพังเลยสัส
โอ้ fuck
เสียงแบบ home theater
โอ้ โห อย่างแรงอะ
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมืดมืดมืดโอ้ยมืด อุ้ย
หน้ามืดตามัว ใช้
อ้าว
หน้ามืดตามัว
โอ้บ้านกูยังกับนรกครับไฟแม่งเต็มเลย
หน้ามืดตามัวใช้หน้ามืดตามัวคืออะไรวะ
<laughs>
มึงพยายามจะสื่ออะไรอะครับ
กูวิ่งไปหาเพื่อนแป๊บ
กำลังจะเล่นมุกแล้วเสือกสวนขึ้นมามันก็
โอ้โอ้ fucking shit what
เป็นอย่างนั้นแหละ
Help me please
the fuck
แจ้มาทำอะไรตรงนี้เหรอแจ้
my friend Help me please
แจ้แจ้มาทำอะไรตรงเนี้ย โอ้ โหแจ้ตาย
My home is ไฟเยอะแยะ
เฮ้ย
เขาทำลายความ
เลยครับ What's now
ฝันของเด็กๆที่อยู่กับลุงพีแล้วครับ
<laughs>
กูโดนไฟเลยเดี๋ยวไอ้ยิมตาย
<laughs> หรือถ้าพูดอีกทางหนึ่งเขา
โอ้โอ้ fucking shit
ทำลายคนที่
อะไรวะมีแต่ระเบิดตัวกูไม่เห็น
นี่ไงนี่ไงนี่ไงอะไรนี่ไงอะไร
เออ
นี่ไง มุกคุโร่มึงช่วยหน่อยดิมุกคุโร่มึงทำหน้าที่อะไร
เขาบอกว่าเขาไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยเขาแหลก
อ๋อ
ผมอยากเห็นตัวมันว่ะ
มันอยู่ไหนอะ ตายยัง
ตายแล้ว
ตายแล้ว
อ้าว อ้าว
รีบกับแซดเวลลิน
เฮ้ย บ้านดูมันเหมือนกับ ยาน UFO มาจอด
<laughs> ก็จริง
UFO มาจอดสำรวจโลก
พบกับรายการสำรวจโลกนะครับวันนี้
สำรวจโลก ของดาว H1N1 เฮ้ยมันอยู่ในเนี่ยมันอยู่ในบ้านผมตัวนึงอ่ะมันจัดการดิ
อ้าว อ้าว นุบ
ไรบอสเหรอ
อันนี้บอสเหรอโอ้โหกูว่าละมันวาร์ปโอเค
โอ้ยโอ้ยเนี
ไอ้แซดมาอยู่ใน่
ไม่เจือก
ยมันอยู่บ้านผมตัวนึงอ่ะมัน
นี้ได้ไง
ผมจะไม่เจือก
ไม่ยอมออกไป มันจะมาแย่งที่อยู่บ้านโอ้ย
ผมจะไม่เจือก
เออมึงเจือกหน่อยก็ดี
จะไม่เจือ
ผมจะไม่เจีย ดินดิน
ฆ่ามัน
เฮ้ย
ดิน
โอ้เห็นผู้กล้าวิ่งกันไปแล้วครับตอนนี้ไฟกันอย่างเมามันแล้วครับ
นี่มันบอสแมงมุมเนี่ย
แล้วมันกูตีกันทำไมวะ
เต็มอย่าบังนะเว้ยเดี๋ยวมันตาย
รำคาญเอฟเฟกต์
อะไรเดี๋ยวใครตาย
มันเป็นไฟครับ
ปิดทีพีไว้
มาช่วยกันฆ่าหน่อยครับใครมีอาวุธดีๆช่วยกันฆ่าหน่อย
อืม
เกราะ
ครับ
เกราะอะไร
กันระเบิด
คือจะบอก
กูมือเปล่าครับถ้าเดี่ยว
ผมจะบอกข่าวอีกอย่างหนึ่งนะฮะ
ครับ
คือ22นาทีแล้วที่ถ่ายกันมา
ปิด
ครับปิดเลยครับตืดๆเข้า intro
ครับกำลังจะปิด
ไอ้จะปิดได้
ไอสัตว์นี่มันรายการหรือว่าโอลิมปิกกีฬาระดับโลกวะ
เข้า outro
จับเวลากันไปหาเลยเนี่ย
<laughs> โอลิมปิก
โอเคปิดก็ปิดปะปิดปิดปิด
ปิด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 ไปปิด
<laughs> ปิดง่ายมาก
shutdown
City shining.